นี่แหละครับยามเช้าที่สิงห์บุรี จุดตรวจสภ.พรหมบุรีครับจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ยามเช้าๆเลยครับวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 2568 เวลา 7:55 น.ครับ เต็มคาราเบลครับเต็มคาราเบล การจราจรนะครับด้านขาออกครับติดขัดเพราะจุดตรวจนะครับนะไม่เพราะอะไรหรอกครับพอหลุดจุดตรวจออกมาได้นี่ก็ไม่ติดแล้ว นี่ เสร็จทุกรายครับนะ ไม่พร้อมอย่าหามา ต้องพร้อมเท่านั้นนะครับ ภาษีประจำปีต่อนะครับถ้าไม่ต่อก็นี่ครับมาต่อคิวกันเสียค่าปรับ ออกใบสั่งแบบฉ่ำๆนะครับนี่ โอ้โหนะครับประเทศไทย อุดมสมบูรณ์ครับทหารกล้าก็ยังรบกับ กัมพูชาอยู่นะครับส่วน ตำรวจไทยก็ประมาณนี้เลยครับ ตั้งด่านตรวจจับความผิดของประชาชนครับคนในชาติเรานี่แหละ มันง่ายดีเนาะ แต่ไปสู้รบก็ต้องทหารนะ ส่วนตำรวจก็มีหน้าที่นะครับมีหน้าที่ที่จะ ปกป้องนะครับนะปกป้องทรัพย์สินของประชาชน ชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนะเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง